สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ครับผม หุ้นดาวโจนส์วันนี้วันที่ 14 เดือน 12 ปี 67 นะครับผม สำหรับหุ้นดาวโจนส์นะครับผมนะก็หลุดทั้งอาทิตย์เลย นะหลุดทั้งอาทิตย์เลยครับผมนะยังไม่มาเลย งวดที่แล้ว 44 แล้วก็ 12 นะ งวดที่แล้วออกเบิร์นเนาะ44 นะผมให้ 7 กับ 8 นะไม่มีเลย โอ้โห เกินไปละ เกินไปแล้ว วันนี้ขอให้ส่งท้ายสวยๆด้วยนะ วันนี้ก็จะเด่นนะครับผม 5 กับ 6 นะ วันนี้ 5 กับ 6 นะครับ ก็จะมี 59 50 51 69 60 แล้วก็ 61 ตัวกันนะครับก็จะมี 58 68 57 แล้วก็ 64 ตัวฟันนะครับเป็นเลข 5 ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับผม 59 50 51 แล้วก็ 61 วันที่ 14 ขอให้มี 5 มานะครับผมนะวันนี้นะ 14 ต่อไปนะครับเป็นเลข 3 ตัว เลข 3 ตัว 3 ตัวนะครับ 590 591 598 501 508 แล้วก็ 518 เน้นที่ 5 นะครับผมนะ ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับหุ้นดาวโจนส์วันนี้ วันที่ 14 นะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ